แล้วอย่างพอวันนี้เรามาเป็น พี ดี เราได้ไปบอกกับเพื่อนเราว่ายังไงบ้าง
อ๋อก็เมื่อวันที่สิบไปเยี่ยมใกล้ชิดมา ก็ไปเล่าให้นางฟังว่าฉันทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสามสี่ ที่ฉันเคยบอกกับเธอไว้อะไรอย่างเงี้ย นางก็แบบเลิศ เลิศเธอทำดีแล้วมันได้ที่เธอคิดไว้มันได้ทั้งหมดเธอทำไปเลยเธอมั่นใจไปเลย
อืม
อืมเพราะว่าหนูจะไปเยี่ยมเขาตลอดแล้วแล้วก็เวลาจะไปเล่าให้เขาฟังแต่เขาก็ฝากบอกทุกคนนะคะเขาก็ฝากบอกทุกคนว่าไม่ต้องรอ
หมายถึง
ไม่ได้ออก
อ๋อ
ใช่
แสดงว่าร้อยปีมีจริง
นางก็พูด นางก็พูดติดตลกอ่ะก็คือแบบไม่ต้องรอนะอะไรเงี้ยเราทีเราร้องไห้เยอะเงี้ยนางแบบไม่ต้องรอกูนะ
อ่า
บอกทุกคนด้วย
อ่า
กูไม่ได้ออก
อ่า
อย่างเงี้ยนางก็ช็อตเราอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแบบ
จริงๆจริงๆเราบอกเขาไหมว่าทำไมเราถึงมาเป็น พี ดี สานต่อจากสิ่งที่เขาเคยเป็นอยู่
เล่าหมดเลย
เพราะว่า
หนูเป็นเพราะเขา
อ่า
ใช่หนูยังคงยืนคำเดิมว่าหนูเป็นเพราะเขาใช่
อืม
ให้แอนนาล้างผลาญหนูต่อไป
เออแต่ก่อนหน้านี้เราไม่คุยกับเขาใช่ไหมเมื่อปีที่แล้วไม่ไม่คุยไม่เยี่ยมไม่สนใจ
ใช่ไม่คุย ไม่ไปเยี่ยม เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราช่วยเขาเยอะแล้วก็ กันเสียไปเยอะพี่ตอนนี้กันยังเอาที่ดินที่ประกันกันออกเขามาไม่ได้เลยทางศาลเรียกกันอะเรียกไปเสียค่าปรับสองแสนถ้ากันไม่จ่ายสองแสนนั้นที่ดินกันอะซึ่งเป็นที่ดินที่กันขอลูกกันให้เอาไปประกัน
อืม
เป็นของลูกอะ
มูลค่าประมาณ
ห้าล้านกว่า
อ่าเพื่อไปประกันแอนนา
แอนนาแล้วตอนนี้ศาลไม่คืนที่ดินให้ ศาลให้กันเอาเงินไปจ่ายเขาสองแสน
อืม
พี่เข้าใจความรู้สึกกันไหม
อืมอืม
แล้วกันเลยรู้สึกว่าแบบแอนนาจะทำอะไรอ่ะมันสร้างความเดือดร้อนให้เราตลอดเลยอ่ะแบบมึงจะไปมึงยังไม่บอกกูด้วยซ้ำให้กูรู้อ่ะพี่
อืมอืม หมายถึงว่าจะยอมรับแล้วติดคุก
ตัดสินใจแบบนั้นอ่ะใช่แล้วเราประกัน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 มาพี่คิดว่ามันความวุ่นวายเกิดขึ้นกับหนูไหมล่ะ
อืม อืม
อืมหนูก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเพียงแต่ว่าหนูแค่ไม่ได้ออกมาเรียกร้องเพราะหนูคิดว่า เพื่อนเก่งอ่ะถ้าเพื่อนใช้หนี้ทุกคนหมดอ่ะเรายังคงเป็นเพื่อนกันอยู่อ่ะมันก็ต้องวนมาใช้หนี้หนูอยู่ดีมันก็ต้องวนมาช่วยหนูอยู่ดีถูกไหมพี่
อ่า
แต่วันที่มึงจู่ๆมึงหยุดมึงไม่ทำหรือมึงแบบเหนื่อยอย่างเงี้ยมึงไปเลยอย่างเงี้ยมันทำให้หนูโกรธโกรธกับที่หนูทำมาทั้งหมดมันสูญเปล่าสูญเปล่าไม่พอแล้วยังมาเดือดร้อนตามหลังเงี้ยเราทะเลาะกับลูกอ่ะทุกวันนี้ยังไม่ได้คุยกับลูกชายคนโตเลยเพราะเขาเป็นเจ้าของที่ดิน
อ่า อ่าจริงๆเราหมดกับค่าประกันตัวแอนนาไปเท่าไหร่ถ้าไม่นับกันเลยที่นี่เขาเป็นหนี้เราเอาเป็นหนี้เราก่อนเท่าไหร่
อืม เป็นหนี้หนูอะคะ
เออ
อุ้ยหลายกระทอกอย่าพูดเลย
อันนี้นึงอยากเห็นตัวเลข
อ่ะก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของที่แบบว่าไปผลิตครีมให้หนูไปแบบเออไปเครดิตโรงงานใช้ power ตัวเองไปเครดิตโรงงานไว้เจ็ดล้านกว่า
คือค้ำประกัน อืม
หนูก็เป็นหนี้โรงงานแล้วก็ยังคงต้องทำงานชดใช้ให้โรงงานอยู่เจ็ดล้านกว่าแล้วก็ค่าครีมเหมือนให้หนูลงทุนไปก่อนมันจะเลิศมันจะดีแล้วก็หนูก็ หนูก็แบบ เหมือนเหมือนแบบหนูแบบต้องต้องต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สต็อกของแต่นางอ่ะอันนี้แล้วนะแต่นางแค่ให้เราโอนสต็อกของนางไปสองล้านกว่า
อืม อ่า
แล้วไม่ได้ส่งของให้เรา
อ่า
แล้วมาส่งของในมันที่มีเรื่อง
อ่า
พังไหมพี่
อ่าเก้าล้านแล้ว
ใช่ไม่รวมเงินที่ยืม
อ่ายืมไปอีก
ใช่
ยืมอีกประมาณ
หนึ่งจุดเก้า
เก้าล้านก็ตีไปประมาณสิบเอ็ดล้าน
ใช่ก็เงินทั้งชีวิตหนูหนูไม่เหลืออะไรแล้ว
ถ้าเลขกลมๆ
ใช่
อ่ะแล้วถ้าใน part ของการประกันตัวนอกจากที่ดินห้าล้านแล้วมีอะไรเพิ่มเติม
ก็มีประกันก็แก๊กก็แก๊ก
รวมแล้วประมาณ
ของไม่พูด
ทั้งหมด ประมาณสิบเจ็ดล้านได้ไหมถ้ารวมๆสิบเจ็ดสิบแปด
ไม่พูดนั่นแหละ
พยักหน้าออก
ไม่รู้
<laughs> แล้วทำไมเราถึงอ่ะตอนนั้นคือเราก็เลยเกิด moment ที่ครอบครัวก็กดดัน
ใช่
เราทำให้เราโกรธ
เพราะว่าไม่หรอกพี่หนูก็มีความหวังว่าถ้าเกิดแอนนาแบบว่าสู้ขึ้นสู้อ่ะ
อ่า
ไอ้เงินที่จะใช้หนี้โรงงานอ่ะก็คือเป็นการทำงาน
อืม
แล้วก็เอาเงินที่ทำงานตรงนั้นน่ะที่เอาขายของได้อ่ะ
อ่าอ่า
ไปให้เขาไม่หนูไม่ต้องมาเป็นหนี้แล้วก็วิ่งใช้เงินถูกไหมพี่หนูก็มีความหวังว่าหนูก็จะได้เงินคืนจากแอนด้วยหนูก็เลยช่วยทุกทางเท่าที่หนูจะช่วยได้ไปยืมที่ดินน้องชาย
อ่า อืม เอา
อย่างเงี้ย ไปขอครอบครัวทางสามีเก่าเรื่องที่ดินลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็พยายามทำทุกอย่างหรือหรือเงินที่เรามีเท่าไหร่เราก็เอาไปช่วยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมแสดงว่าพอเขาไม่สู้มันเลยทำให้รู้สึกแบบว่านอย
หน่อยเพราะเราเราเองก็พังไปด้วย
จากสิ่งที่ทำไปให้
แอนไม่ได้พังคนเดียวแอนพาเราพังเราก็เลยรู้สึกว่าเราโกรธ
อืม
โกรธจนไม่อยากแบบไม่อยากไปเยี่ยมไม่อยากไปดูอะไรเงี้ยแต่พอวันที่เราแบบเหมือนเหมือนนางอะเขียนจดหมายหาโบกัสแล้วก็เขียนจดหมายหาน้องชายนางแล้วก็ฝากฝากฝากคำพูดมาเรื่อยๆอะ
อืม
จนวันหนึ่งหนูรู้สึกว่าแบบเอออะลองไปคุยอย่างน้องปาล์มก็บอกว่าพี่แอนถามถึงนะอะไรเงี้ยหนูก็เลยตัดสินใจว่าแบบไปดีกว่า แล้วพอเราไปอย่างเงี้ย แค่เราเห็นหน้าน่ะมันก็ละลายหมดแล้วนางก็ถามว่าแบบนางก็เลยพูดมาคำหนึ่งว่าไม่ว่ามึงจะคิดอะไรคือหนูป่วยไงพี่ไบโพล่าไง <laughs> ซึมเศร้าอะไรเงี้ยคิดเยอะอะไรเงี้ยนางก็บอกแต่กูไม่ได้อยู่ข้างใน หนึ่งเลยกูกูอยู่ข้างใน มึงอยู่ข้างนอกถ้ามึงงอนกูโกรธกูเหมือนที่ผ่านมากูง้อมึงไม่ได้แล้วนะ อย่าโกรธกูอย่างงอนกูเพราะกูอยู่ข้างใน กูรอมึงทุกวันมันก็แบบ บอกกูรอมึงเหมือนคนอื่นอ่ะแบบไม่อะไรเลยแต่กูรอมึงแล้วก็ทุกครั้งที่เราไปเขาแม่เขาไปเขาบอกเขาถามถามตลอดว่าแบบว่า
อืม
กันจะมาเมื่อไหร่มันใจอ่อนหรือยังเนี่ยนางก็บอก แค่สามวันแรกกูร้องไห้ไม่ได้คิดถึงอื่นกูคิดถึงมึงเพราะกูรู้แล้วว่ามึงลำบากแน่ว่ากูเข้ามามันก็จะเกิดเอฟเฟกต์กับมึงอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูหนูก็เข้าใจนางนะพอนางพูดอย่างนั้นอ่ะก็จริงหนูใจดำมากเลยอ่ะหนูไม่ไปเยี่ยมเพื่อนเดือนหนึ่ง
อืม
มันลำบากมากบอกมึงก็รู้ว่าข้างในลำบากอะไรเงี้ยแต่มึงก็แบบมันก็ไม่ได้โทษหนูหรอกนะแต่มันก็ขอร้องว่าแบบ อย่าอย่าโกรธมันอีกเพราะมันออกมาง้อไม่ได้แล้วนะอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
ใช่ก็เลย ตอนนี้ก็คือมันมันมีแค่แบบชั่ววูบแบบบางบางอารมณ์ก็หนูก็โพสด่าพี่ก็เห็นมั้งหน้าสื่อ
อืมอืม
วันดีคืนดีหนูก็ด่าวันดีคืนดีหนูก็ด่าแบบ
อืมอืม
หน้าเฟซบุ๊กตัวเองอะแต่ก็คือด่าเสร็จแล้วก็ไปเยี่ยมเพราะว่า ระลึกเสมอที่มันพูดว่า กูไปง้อมึงไม่ได้แล้วนะด่าได้แต่อย่านานเพราะว่าเดี๋ยวกูอดอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อะไรที่ยังเชื่อมั่นว่าคนนี้คือเพื่อนของเรา
โมเมนต์ที่คนหลายๆคนไม่ได้เห็นของแอนนาพี่หนูยอมรับว่าแอนนาไม่ดีแล้วหนูเตือนเสมอคนที่ด่านี่หนูอยากบอกเลิกด่าหนูได้แล้วว่าทำไมเพื่อนทำไม่ดีแล้วไม่เตือนพี่รู้ได้ยังไงว่าหนูไม่เตือน หนูเตือนจนหนูไม่คุยกันเป็นเดือน เพราะเพื่อนก็ด่ากลับเรามาทุกคนมี ความคิดเป็นของตัวเองถูกไหมพี่ แต่สิ่งหนึ่งที่หนูทำทำให้หนูเห็นเลยอะ การทำงานต่อให้ลูกน้องทำงานตามคำสั่งเราก็จริงแต่คุณได้ทำงานร่วมกันถ้ามีปัญหามันก็ต้องไปกันทั้งหมดถูกไหมพี่สิ่งที่ที่หนูเห็นเลยพอแอนนารู้ว่าเริ่มมีปัญหาแอนนาไล่พนักงานออกไล่พนักงานออกไล่พนักงานออกหนูก็ถามว่าทำไมทุกคนถึงไปหมด แอนบอกว่าถ้ามีอะไรถ้าสู้ไม่ไหวจริงๆถ้าคนจะต้องไปขอให้เป็นกูคนเดียวพี่แต่ตอนสบายมันกินกันทุกคน หนูไม่ได้เป็นหนึ่งในคนที่กินนะเว้ยแต่มันทำให้หนูได้เห็นมุมที่เขารักทุกคนหมดเลยแล้ว
อืม
เราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเรามองเห็นน่ะ แล้วเรากล้าทิ้งคนแบบนี้เหรอในเมื่อทุกคนกลัวคนที่ทำงานตรงนั้นกลัวทุกคนเลือกทิ้งอ่ะแล้วหนูเป็นเพื่อนแต่หนูไม่ได้ทำตรงนั้นกับเขาก็จริงมันไม่มีอะไรมาถึงหนูอยู่แล้ว แต่ถ้าหนูทิ้งเขาไปอีกคนแล้วเขาเหลือใครอ่ะ
อืม
ถูกปะล่ะ
แต่เรากลัวโดนเอี่ยวเข้าไปโดนว่าด้วยไหมว่าเหมือนเป็นสนามอารมณ์เขาด่าแอนนาเสร็จแล้วก็มาด่าเราเพราะเราเป็นเพื่อน
ใช่เขาหนูก็โดนตลอดว่าเพื่อนทำผิดทำไมมึงไม่ไม่เตือนแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่เตือน กูโพสตลอดแล้วกูก็ด่าตลอดอืมมึงไม่รู้ก็ปากดีแล้วพอกูเถียงมึงก็ด่ามึงก็สาปกู
อืม อืม
แต่ไม่เป็นไรกูก็สาปกลับอีดอกอยากด่าด่ามาเลยกูด่ากลับกูสู้คนอยู่แล้ว
เออคิดคิดว่าพอเข้าไปเยี่ยมเขาครั้งล่าสุดเมื่อวันที่สิบมาเขาเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ
อืม
ข่าวที่ออกมาว่าร้อยปีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็อย่างที่บอกเขาฝากมาบอกทุกคนว่าขอบคุณมากไม่ต้องรอนะ
อืม
ตามนั้นแหละไม่ได้ออก
อืม
ใช่อืม
แล้วเราไปดูครั้งล่าสุดเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เขาเริ่มปรับตัวนู่นนี่นั่นแล้วเราได้ยินแบบเขาคิด
เขาก็สวยค่ะ สวยแล้วก็ไม่ร้องเขาเข้มแข็งกว่าหนูตั้งเยอะเขาไม่ร้องเลยแล้วเขาบอกเขาจะไม่ร้องแล้วเขาก็จะไม่ร้องให้หนูเห็นแล้วเขาไม่ร้องจริงๆในขณะที่เราร้องแล้วมันก็พูดช็อตเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยเพื่อให้เราขำอืมนางนางเข้มแข็งขึ้นเยอะค่ะนางรู้ว่าชะตากรรมเป็นยังไง
อ่า อืม อ่า